ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ 5 กรกฎาคม 2565 วันนี้เวลา 9:09 น.ถึง 15:09 น.พลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 กับนางภคมนพิมลศรีประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 6 เป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสในพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลของตำรวจภูธรภาค 6 มีพระราชมงคลวชราจารย์หลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 6 ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 6 และประชาชนเข้าร่วมในพิธีณพระวิหารพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก วันนี้เวลา 10 นาฬิกานายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมศุลกากรพร้อมด้วยนายพงเทพบัวทรัพย์รองอธิบดีกรมศุลกากรนายปิยะสิริวัฒนวรางกูลรองเลขาธิการปปส.นายปรินเมคานันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปราบปรามยาเสพติดปปส.พลตำรวจโทพรชัยเจริญวงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิปฏิบัติราชการรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตรีธีรเดชกรัมพสุทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการข่าวสรพ.นายโคดี้ตงเลขานุการฝ่ายกฎหมายจากสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทยร่วมแถลงข่าวตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภท 2 เคตามีนน้ำหนักรวมสิ่งห่อหุ้มประมาณ50กิโลกรัมมูลค่าประมาณ15ล้านบาทณศูนย์แถลงข่าวชั้น 2 อาคาร 1 กรมศุลกากร โลตัสผนึกสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีและการฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อเพิ่มทักษะการทำงานจริงและส่งเสริมการจ้างงานให้แก่นักเรียนนักศึกษาในสังกัดสำนักงานการอาชีวศึกษาผ่านเครือข่ายของโลตัสทั่วประเทศปัจจุบันมีการจ้างงานรวมกว่า 55,000 ตำแหน่งเพื่อประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพและมีมาตรฐานเพิ่มขีดความสามารถให้สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในอนาคต วันนี้เวลา 10 นาฬิกามูลนิธิป่อเต็กตึงโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยดร.สุทัศน์เตชะวิบูลย์นายศักดิ์กอแสงเรืองนายวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการและคณะกรรมการมูลนิธิร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในระดับชั้นประถมศึกษาประจำปี 2565 จำนวน 1,500 ทุนทุนละ 2,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3 ล้านบาทเพื่อให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมโดยไม่ต้องละทิ้งหรือยุติการศึกษาลงเพราะขาดแคลนทุนทรัพย์โดยมีเยาวชนและผู้แทนจากสถาบันการศึกษาเป็นตัวแทนรับมอบณห้องประชุมชั้น 2 อาคาร 2 มูลนิธิป่อเต็กตึงพลับพลาชัยกรุงเทพ วันนี้ที่ผ่านมานายอนันต์นินมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายธวัชชัยเฟื่องอนันต์กรรมการสมาคม นายกฤตรินนินมานนท์ผู้จัดการสมาคมร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมศพนายบุญเหลือหอมจันทร์ลุงทิสมาชิกและเจ้าหน้าที่สมาคมที่เสียชีวิตในวัย57ปีโดยตั้งสวดพระอภิธรรมศพที่วัดปราสาทบุญญาวาสแขวงวชิระพยาบาลเขตดุสิตกรุงเทพ
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทนสาขา1ที่ห้างไทยแสงอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและสาขา2ตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจระเข้ร้องตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดนับพันรายการราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้ว
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456